ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับ ที่ คนลาดพร้าวนวมินทร์นะครับ แล้วก็ย่านบางกะปินะครับ ก็ จะมาเดินนะครับ ออกกำลังกายที่นี่กันนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ สวนสาธารณะปอดของคน นะครับ ลาดพร้าว อ่า ซึ่งจะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะมีสระน้ำเป็นที่รับน้ำนะครับ รอบๆหนึ่งนี่ก็ประมาณสองกิโลสี่ สี่ร้อยเมตรได้นะครับ ซึ่งก็จะมีคนมาวิ่งกันที่นี่ครับ วันหนึ่งก็สี่รอบห้ารอบนะครับ บางคนก็วิ่งกันเป็นสิบกิโลนะครับ ห้ารอบก็ประมาณสักสิบกิโลได้นะครับ ซึ่งก็ จะมาเดิน วันหนึ่งก็ประมาณสักสองกิโลนะครับ เป็นการดูบรรยากาศนะครับ เพราะว่ากรุงเทพเนี่ย มันเป็นสถานที่ที่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า มันน้อยครับที่จะมีสวนสาธารณะแบบนี้ครับ ให้เราเข้ามานะครับ เดินสูดบรรยากาศตอนเช้านะครับ แล้วก็ตอนเย็นครับ ใครอยากจะมาเดินอยากมาวิ่งที่นี่นะครับ ก็ น่าจะมาเขาเรียกว่ามาได้นะครับ มาได้ทุกวันเปิดตั้งแต่ตีตีห้านะครับตีสี่ตีห้านี่ก็จะมีคนมาละ นะครับตีสี่ตีห้า ส่วนใหญ่ก็จะมาเดินกันรอบเช้า รอบหนึ่ง แล้วก็รอบเย็นนะครับ รอบหนึ่งนะครับ รอบหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเดินอย่างเงี้ยชิวๆไปนะครับ ฟังเพลงไป ก็ประมาณสัก ยี่สิบนาทีครับ ก็เดินประมาณครบรอบ สองรอบก็ประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบนาทีนะครับ เราจะพาเดินดูรอบๆที่นี่ก็จะค่อนข้างจะสะอาดนะครับ แล้วก็สงบปลอดภัยครับ ไม่ค่อยมีอันตรายอะไร ครับไม่ค่อยมีอันตรายอะไร มาบ่อยครับที่นี่ ให้ดูบรรยากาศแบบรอบๆแล้วกันครับ ห้องน้ำเนี่ยจะมีสามจุดเลยนะครับ ก็คือจุดที่เรา เอ่อเดินออกมาเอารถมอเตอร์ไซค์จอดนะครับ แล้วก็วิ่งไปประมาณสักโลนึงอ่ะ ตรงนั้นก็จะมีห้องน้ำอีกที่หนึ่งครับ สวนสาธารณะที่นี่ก็จะเป็นเอ่อที่รักของหลายๆคนในย่านลาดพร้าวครับ เป็นไงบ้างครับ กับบรรยากาศ ใจเมืองกรุงเทพนะครับก็มีสวนสาธารณะที่ทำให้เราสามารถเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจได้ สูดออกซิเจนนะครับ ต้นไม้สวยงามครับ มีคนดูแลนะครับ ห้องน้ำที่นี่ก็ต้องบอกเลยว่าสะอาดมาก อ่ะเดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อ่านะครับมาดูนะครับตะกร้อนะครับ ย้ายมาดูนี้ครับวิวสวยงามมากครับ อ่าก็เป็นนี้ครับ นะครับ สุดนู่นนู่นนะเดี๋ยวเราจะเดินไปอ้อมนะรอบหนึ่งอะสองกิโลกว่าครับ สวยงามครับ ด้านหน้าก็เป็นบาสเกตบอลนะครับ สนามบาสเกตบอลนะครับ ตอนนี้เราเดินมาครบสองรอบแล้วนะครับก็ใช้ระยะเวลาไปประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับก็หกโมงแล้วนะครับจะมีลานเต้นอาราบิกตรงนี้นะครับ อ่า เป็นไงบ้างครับสุดยอดเลยใช่ไหมครับสำหรับ อ่าพื้นที่นะครับ สวนสาธารณะของนวมินทร์นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็มาเที่ยวกันได้นะครับหรือว่ามาออกกำลังกายที่นี่กันได้นะครับลาดพร้าวบางกะปินะครับแถวนวมินทร์นะครับที่นี่ก็จะเป็นแหล่ง นะครับสำหรับคนที่มาออกกำลังกายนะครับ อ่าช่วงนี้ก็เรียบร้อยละสำหรับการเดินออกกำลังกายสองรอบในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศแบบรอบๆนะครับไปด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะครับเนื่องจากมันอาจจะมีเรื่องของ พี ดี พี เอ นะครับเดี๋ยวอาจจะโดนฟ้องร้องได้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ครับ สำหรับ การมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนวมินทร์ก็เอาเป็นจบเพียงแค่นี้ไว้ติดตามเดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์แผนไว้นะครับว่าจะไปต่างจังหวัดนะครับแล้วเราก็จะลองไปถ่ายนะครับบรรยากาศรอบๆดูครับ อย่าลืมยังไงก็อย่าลืมติดตามทางด้านพี่อ้วนสายมูนะครับกดไลค์กด subscription นะครับกดกระดิ่งให้นิดนึงขอบคุณมากเลยครับ